น้ำก็ ช่างมัน <coughs> กบ เราให้บุญเด้อ คงไม่ได้บอกยากหรอกว่าใช้ยังไง อ้าววันนี้เป็นจังไดเลาะ ก็เหนื่อยหน่อยจากกินยอด ชมจันทร์
กินดอกชมจันทร์มาแล้วค่ะ
ถ้าถือไม่แน่ ปฏิบัติไปก็จะได้แบบไม่แน่ อานิสงส์ที่เราเคยถือไม่แน่ทำให้เราปฏิบัติได้ผลแบบไม่แน่มา อย่าลืม มิจฉาจะคู่กับสัมมา ไม่ใช่คู่หรอกมิจฉากับสัมมาเป็นคนละทาง แต่อยู่ใกล้กันมาก เฉียดฉิวกันเลย หลงนิดเข้ามิจฉาเลย ง่ายๆอย่างนี้เลย เอาพอ เราให้บุญเด้อกบ
นี่ก็ให้เป็นส่วนกลางค่ะ
เออแล้วบอกว่า
เป็นบุญส่วนกลาง
เมื่อเมื่อได้บุญแล้วให้เป็นส่วนกลางอืมใครอยากได้บุญก็รับเอาเด้อ กบเขาให้เป็นส่วนกลาง นะละก็ไม้โขโฝน โอ้ย นี่ก็หลุดไม้หลุดมือไปทั่ว